สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับวันนี้พามาดูมวยคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทยครับลูกนิมิตครับลูกนิมิตเจอกับเมืองทรัพย์ครับเพื่อนๆมวยคู่นี้ก็น่าดูน่าชมอีกเช่นเคยนะครับเรื่องของราคาจริงๆก่อนหน้าก็ยกที่1ราคาอยู่น้ำเงินนะครับประมาณ 5-4 ครับด้วยเรื่องของความหนุ่มด้วยเรื่องของความหนาครับ เมืองทรัพย์เองต่อยมวยมาไม่กี่ครั้งก็เข้าเมืองกรุงแล้วนะครับส่วนลูกนิมิตเองก็ต้องเรียกแบบน้าครับน้าแกนี่คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันครับ เป็นมวยที่อยู่มานานครับแล้วก็เป็นด่านหินให้น้องๆได้ทดสอบฝีมือครับซึ่งทำไม่เก่งจริงเนี่ยต้องบอกว่าผ่านน้าแกไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ลูกนิมิตหนุ่มบางกระดี่ครับวันนี้ใช้สีเสื้อส่วนเมืองทรัพย์ก็เหมือนเดิมครับเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงครับดูครับ ตีไปค่อยๆเคาะกันไปเรื่อยครับไฟล่าสุดของลูกนิมิตครับก็ชนะคะแนนนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับเป็นการป้องกันแชมเปี้ยนวันทรงชัยรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทครับส่วนเมืองทรัพย์นะครับเมืองทรัพย์ก็ไปชนะคะแนนเดชทรงวุฒิสิทธิ์ดร.ชาญชัยครับวันที่2เมษายน2565ที่เวทีมวยอตก.เรกอนหน้าก็ลูกนิมิตต่อรองครับเพื่อนๆแต่ว่าราคายก2ก็ไปอยู่ที่น้ำเงิน 3-2 ครับ ตอนนี้ยกที่3ครับเพื่อนๆตั้งดูอยู่ครับราคามีเสมอแดงเสมอเงินครับเสมอแดงเสมอเงิน มาครับไล่เบียดไปกันไปเรื่อยครับลูกนิมิตนี่ยังไม่ได้เร่งเกมครับค่อยๆคุมเชิงคุมจังหวะไปมีสาดแข้ง มีพยายามดักเข้าไปจับวงในส่วนเมืองทรัพย์เองก็ไม่ให้เข้าครับ อยู่วงนอกไว้เตะขวานะครับแล้วก็ขวางเตะขวาแล้วก็ขวางมาวงในก็เคาะเข่าไปบ้างครับ แต่ว่าลูกนิมิตนี่ดูท่าจะเริ่มเร่งแล้วครับในช่วงปลายยก3มาก็ตีก็บี้กันเข้าไปครับ สำหรับใครที่ชอบมวยนะครับก็ฝากกดไลค์ครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยเหมือนกันครับโอ้ยจัดแทงครับแต่ว่าเมืองทรัพย์นี่โชว์เก๋าครับ จะมาโชว์เก๋าใส่รุ่นพี่ไม่ได้นะไอ้หนุ่มตี เสียบคืนเหมือนกันครับลูกนิมิตไม่สนเดินชนเตะขวาโอ้โหเมืองทรัพย์ก็เตะขวาคืนเบียดเข้าไปลูกนิมิตรู้ถ้าจะเล่นวงในนะครับวันนี้ครับดูแผนของน้าแกครับน่าจะมาใช้วงในอย่างแน่นอนแล้วครับวันนี้ เริ่มเบียดเข้ามาเรื่อยๆครับ ราคาเสมอแดงนะครับเสมอแดงครับ ปลายยกราคามาเสมอแดงนะครับปลายยก3ครับอยู่แดง 5-4 ครับ อพันเล่นแดงแล้วนะครับ อพันนี่ใครครับ โอ้โหมาแล้วครับเบียดเข้าไปเรื่อยครับนี่เป็นยกที่4ลูกนิมิตอย่างที่บอกชอกช้ำเขาจะกระทำวงในกับรุ่นน้องครับไล่กอดไล่ตี มาแล้วครับตี เบียดเข้าไปอีกครับตีขวาครับพยายามตีอยู่ครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหเอายังไงต่อยหมัดเอาไว้เมืองทรัพย์เตะขวาไปอย่าให้เข้าอย่าให้เข้าลูกนิมิตก็ไม่สนจะเข้าอย่างเดียวนะครับ น้องบอกไม่ให้เข้าพี่นะอย่าเพิ่งมานะผมขอเล่นวงนอกนี่กว่า นะบอกเอาจะเข้าวงในอ่ะมีอะไรไหมจะคุกวงในตีเข้าไปสิโอ้โหเมืองทรัพย์พยายามเคาะคืนลูกนิมิตก็เบียดก็ปั้มครับ โอ้โหเมืองทรัพย์ดันไปที่มุมได้ครับตีครับลูกนิมิตตีซ้ายกรรมการกดแยกออกมาครับ ราคามาแดง 3-2 ครับแดง 3-2เมืองทรัพย์ถอยออกเตะครับทีไป พยายามค้ำไปครับแต่ว่าดูวงในตรงนี้ยกนี้จะเป็นยกตัดสินเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อนๆจับตาดูให้ดีครับอาวุธกัดไล่แขนแล้วก็ตีครับนี่ครับกดแขนนะดูนะแกกดแขนไว้ครับขยมขยมตีอ้าวแดง 2-1 ครับอยู่แดง 2-1 ครับ กรรมการรีบเข้าไปกดแยกออกมาครับแดงเขาทรายนี่ก็เทรนไปเรื่อยเลยครับ ทีบอกว่าเมืองทรัพย์ลูกนิมิตก็เดินเข้าหาท้าสู้ตี เตะซ้ายไปลูกนิมิต เมืองทรัพย์ทำไงเตะซ้ายไปอีกแล้วลูกนิมิตเมืองทรัพย์วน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 พยายามจะถีบ เอาไหนบักหำมาครับเบียดมาได้ตีเข่าขวาไปหนึ่งที่เตะขวาไป เบียดเข้ามาครับไล่เบียดไปเรื่อยครับนะกระแทงเหิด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 แล้วก็ดูครับ ไล่จับอย่างเดียวไอ้ 3-1 ครับ 5-1 ครับ 5-1 ครับอยู่แดง 5-1 ครับไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเป็นรุ่นพี่หักหักหักเอ้หักแล้วแทงครับโอ้โห 15-1 ครับอยู่แดง 15-1 ครับเตะขวาไป ลูกนิมิตไม่กลัวชนอย่างเดียวละรุ่นน้องจะมันหนีรุ่นพี่ได้ยังไงล่ะอี41ครับ51ครับอยู่แดงแพงครับ แดงต่อ51ครับ โอ้โห ดูครับ ราคาก็เล้าใจครับเพื่อนจะไปฟังราคาเยอะนะครับราคาผมบอกประกอบไปเฉยๆครับดูอาวุธครับก็เป็นบรรยากาศอีกมันเป็นการต่อสู้อีกอย่างหนึ่งนะที่อยู่บนเวทีครับในเรื่องของราคาครับหมดยก4ตั้งแดง61 80รองครับเพื่อนครับก่อนหลังจากนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนี่ไม่มีอะไรแล้วครับรูปเกมก็ไม่มีอะไรครับเหมือนจะบุกเหมือนจะสู้กันก็ธรรมดาครับแต่ว่าราคาก็ดันไว้ที่ราคาสุดท้ายนะอยู่กันประมาณสัก51 60รองประมาณนี้ครับจบเกมครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดี่ครับชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงก็ไม้ชมกัน2ยกสนุกสนุกนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์ครับกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับ